สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนวันนี้มาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งแล้ว โอเค วันนี้แป้งจะมาทำนายพยากรณ์ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยานะคะ มาดูกันว่า เอ่อ ตัวคุณนะคะ ในเดือนมกรานี้จะเป็นยังไงในเรื่องดวงความรัก การงานการเงินนะคะ แต่เดี๋ยวแป้งดูเรื่องความรักก่อนนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกัน มาดูกันค่ะ ขอไพ่ Main Energy หลักของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ว่า ว่าเป็นยังไง ขอไพ่ Main Energy หลักค่ะ Three of Cups อืม คุณอาจจะกันบางท่านน่ะ คุณอาจจะอยู่ในวังวนของรักสามเศร้านะคะ นะคะ กันบางท่านนะ คุณอาจจะวังวนอยู่ในรักสามเศร้า หรือกันบางท่านคุณอาจจะจะปาร์ตี้นะคะ ในเดือนมกรานี้นะคะ โอเค แล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ ขอสามใบ ราศีกันลัคนากัน โอเค The Judgment มัน reverse นะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณรอการกลับมาของสิ่งเก่าอะไรบางอย่าง แฟนเก่าคนเก่านะคะ คุณกำลังรอมันรอการกลับมาจากเขานะคะ เอ่อ แปด โอเค แต่แป้งมองว่ามันเป็นสองเหรียญกับแปดเหรียญ โอเค มันเป็นสิบเหรียญ แต่ถามว่าคุณ คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเศร้าอะไรขนาดนั้นไหม มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยๆ เบื่อเบื่อเนืองๆมากกว่า แต่คุณเองก็มีความสุข ความสุขดีในระดับที่คุณเป็นนะคะ ในระดับที่คุณเป็นนะย้ำ แต่อย่างที่บอกว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนรอสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆอยู่นะคะ โอเค มาดู ขอไพ่เพิ่มไม่ โอเค อืม มันเป็นไพ่ Six of Pentacles ออกมานะ เป็น reverse แป้งมองว่าตัวคุณอาจจะ หกหรือสี่ โอเค ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นผู้ให้กับ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือตัวเขาก็เป็นผู้ให้สำหรับ สำหรับความสัมพันธ์นี้มากเกินไป หรือเขารักคุณมากเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะ แป้งรู้สึกเซนได้นะคะ แล้วก็ อืม ตัวคุณเองน่าจะโฟกัส โอเค ขออีกใบนึงค่ะ โอเค ตัวคุณเองน่าจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามากกว่านะคะ แต่ว่าคน ถ้าเกิดคุณได้ผ่านมรสุมหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นการคิดหนัก ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีเหตุการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะนะ ตัวคุณ ตัวคนอื่นอ่ะ เขา เขาอาจจะทิ้ง ทิ้งความรู้สึกนี้ไปแล้ว แต่ตัวคุณยัง ยังไม่ทิ้งดาบนะคะ ยังอยู่จมกับความรู้สึกนี้อยู่เลย ลึกๆในใจของคุณนะนะ เออ โอเค คราวนี้มาดูว่าคนคนนั้นที่ที่ชาวลัคนา ชาวราศีกันลัคนากันรู้สึกว่า นะคะ เขาเป็นยังไง โอเค อืม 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 Queen of Wands คนคนนี้อาจจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจคุณค่ะอ่าแป้งมองเห็นว่ามีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟนะธาตุลมทุกธาตุเลยนะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจคุณอะเป็นคนที่ Knight of Pentacles โอเค เออ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ tricky หรือมีใครอยู่แล้ว หรืออีกนัยหนึ่งอย่างที่บอกว่าคุณ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ หรือตอนนี้คุณก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์รักเราสองสามคนหรือว่า อืม อยู่ในรักสามเศร้าอยู่ คนคนนี้ของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาเงียบนะคะ เขาเงียบ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีแฟนมาแล้วด้วย หรือมีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไป ชอบเขาหรือว่ารักเขานะคะ แล้วก็ King of Swords มันออกมาชนกันเลยเนี่ย ผู้ชายสองคน ผู้หญิงสองคนนะ อืม ตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ แป้งมองว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยใช้วิธีที่เงียบดีกว่า เงียบดีกว่า เพราะเขาเหนื่อย เหนื่อยนี่ก็เหนื่อยที่ไม่รู้จะต้องทำยังไง เพราะสถานการณ์อย่างนี้เขาไม่รู้ว่าว่าจะเลือกใครจะทำยังไงอะนะคะ ใช่ แล้วตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่ว่าใครจะมา มอบความรู้สึกดีๆ หรือมาเรียกร้องความสนใจอะไรจากเขา เขา เขาไม่สนละ เขาไม่แคร์ใคร เขาอยากอยู่เฉยๆ เขาไม่รับนะคะ แป้งสงสัย Queen of Wands Reverse ทำไมคะ โอเค อ๋อ แป้งมองว่าตัวเขาอะจากที่เขาเคย เคย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ตัวเขาอะจากที่เขาเคยเหนื่อย เคยเป็นคนแข็ง เคยเป็นคนถือตัว เคยเป็นคนที่ไม่สนใจใคร ไม่ฟังใคร หรือ หรืออย่างที่บอกว่าคุณ ถ้าคุณทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้ว แล้วมีปากเสียงกัน แล้วเขาไม่เคยฟังใคร ไม่เคยฟังคุณ ดื้อรั้น ดื้อเงียบเนี่ย ตอนนี้แป้งจะบอกว่าเขาเหนื่อย เพราะสิบดาบมันออกมา เห็นปะ เขาเหนื่อยแล้วเหมือนเขา เขายอมที่จะ เขายอมที่จะนอนจมกองเลือดแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เขายอมที่จะนอน นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่ ไม่คิดที่จะสนใจใคร ใครมามอบความสัมพันธ์อะไร เลือกที่จะเงียบดีกว่านะคะ เพราะไพ่ The High Priestess มันออกมานะคะ โอ้กัน เราคุยกันยาวเลย แป้งได้รับแต่พลังงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวทั้งนั้นเลยนะคะ ของคุณนะนะ โอเค คราวนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมกราคมอ่ะ โอ้ Four of Wands ใบแรกมาเลยดีนะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าคุณรอการกลับมาของใคร นะรออย่างเดียวเลย รอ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 นะคะ เขาจะยังไม่ได้กลับมาหาคุณนะคะ แบบเป็นตัวเป็นตนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะ Justice บอกว่า ตัวเขาตัดสินใจอยากจะอยู่นิ่งๆอ่ะ ยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้นะคะ ยังไม่อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับใคร อย่างที่บอกว่าตัวเขามีปัญหาอยู่นะคะ แต่ไพ่ Four of Wands มันออกมาทำไมเอ่ย หรือว่า โอเคเข้าใจแล้วไพ่ Four of Wands มันออกมา แต่ถ้าถามถึงทางคุณนะนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ข้างหน้าตัวคุณเองจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น คุณจะจบความรู้สึกกับคนคนนี้ที่มากมายที่ที่ไม่แน่ใจอะไรเลย เป็นคนที่ไม่แน่ใจอะไรเลยเนี่ยได้ แล้วตัวคุณเองจะพบกับสิ่งใหม่ที่สามารถที่เรียกว่าคุณเยียวยาตัวเองได้ จบสิ่งเก่าและเจอสิ่งจบสิ่งเก่าและเจอสิ่งใหม่ คุณจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้เพราะ The Star มันออกมาแล้วนะคะ เป็นไพ่ Four of Wands นะคะ น่าจะมีธาตุไฟนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะกัน แล้วก็ธาตุดินนะคะ แป้งเห็นเหรียญอยู่ ธาตุดินด้วยนะ ธาตุดินก็มี นะคะ อืม โอเค อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ คราวนี้ค่ะ มาดู คำแนะนำให้กับ ให้กับคุณนะคะ ขอไพ่คำแนะนำ ให้กับชาวราศีกันย์ ลัคนากันหน่อย ไอ้ตัวเขาลึกนอนจมกองเลือด อ่ะ ดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ว้าว ว้าว โอเคค่ะ คำแนะนำค่ะ แป้งมองว่าไพ่จะบอกงี้ว่า ถึงว่าวันหนึ่งนะคุณจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เคยผูกมัดตัวเองอย่างนี้เอาไว้ได้อะมันเป็น reverse ถึงวันหนึ่งที่คุณจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ได้ก็จริง แต่ไพ่บอกว่าคุณอย่ารอ อย่ารออะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งมหัศจรรย์ไม่มันมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเสมอไปหรอกนะคะ ถ้าจะ move on ก็ move on จะไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้านะคะ โอเค คราวนี้แป้งขออนุญาต เอ่อ โอเค ประมาณนี้นะ คำแนะนำนะคะ โอเค คราวนี้มาดู คำแนะนำจากไพ่ Oracle Card กันนะคะ Don't back down ไม่ถอยหลังกลับนะ โอเค มาดู Stand up for what you believe is right เห็นไหมคะ คุณจงยืนหยัดแล้วก็มีความเชื่อนะคะว่าถ้าสิ่งไหนมันคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณจงเชื่อในสิ่งนั้นนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้น จงยืนหยัดในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ นั่นแหละมันก็จะมันจะมันจะคือทางที่สว่างสำหรับชีวิตคุณ นะคะ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องการงานการเงินให้นิดนึงแล้วกันนะ การงานค่ะสามใบ การงานของคุณถ้าคุณคิดจะเดินทาง งานที่เด่นๆอ่ะแป้งมองว่าน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือออกจากงานใหม่ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับฟรีแลนซ์ค้าขายอย่างนี้ก็ได้ค่ะ งานอย่างนี้เด่นมากนะคะ แต่คุณจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในที่ทำงานถ้าเป็นงานออฟฟิศนะคะ เพราะคุณรักความถูกต้องมากเกินไปนะคะ ไม่ใช่ว่าการรักความถูกต้องมันผิด รักความถูกต้องในที่นี้ที่แป้งพูดคือ เห็นตรงเกินไปบางอย่างบางเรื่องที่เราเห็นว่ามัน นิดๆหน่อยๆที่ผิดหูผิดตาไปบางอย่างคุณก็ถ้ามันไม่มีผลส่งผลที่ยิ่งใหญ่ถึงที่ทำงานคุณก็มองข้ามไปก็ได้ อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราก็มองข้ามไปแต่ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ของบริษัทนั้นค่อยมาพูดหรือถกเถียงกันอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องการการเงินของคุณค่ะในเดือนมกรา ว้าว การเงินของคุณอะไรที่คุณเคยแบกภาระหนัก อะไรที่คุณเคยเศร้านะคะ โอเค มันจะดีขึ้นนะคะ แต่คุณยังต้องทำเงินอยู่นะ ยังต้องทำเงินอยู่ ทำเงินอยู่นะคะไพ่ Ace of Ace of Wands มาทำไม มีการสื่อสารอะไรคะ โอเค โอเค มันจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ แป้งมองว่าถ้าใครที่ทำงานแล้วคุณเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ ในเรื่องการงานคุณจะต้องพูดจากับเขานะคะ มีทางชู้สาวกันด้วยนะเนี่ย นะคะสำหรับคุณผู้ชายนะ หรือช่วงช่วงนี้คือถ้าการเงินของคุณจะดีก็ต้องมีคนช่วยเหลือ มีคนเข้าหาคุณต้องไปเข้าหาคนอื่นนะคะ คุณถึงจะได้งานแล้วก็ได้เงินตรงนั้นมานะไพ่ The Lover เป็น choice เป็นอะไรต่างๆนะคะ เข้าหาคนพูดจาหวานๆหน่อยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ก็ อย่างที่บอกค่ะ ปีใหม่แล้ว เดือนใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ โอเค วันนี้แป้งไปแล้วนะคะ อย่าลืม ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ต้องมี S ป่ะ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค บาย